ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับภูเขาไฟแสนร้อนระอุที่อันตรายมากที่สุดในโลกนะคะ อันดับที่ 10 ภูเขาไฟเมานาโอลาเกาะใหญ่รัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา ภูเขาไฟเมานาโลอาเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีเนื้อที่ประมาณ 5,180 ตารางกิโลเมตรอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติฮาวายรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา จะเป็นภูเขาไฟมีพลังที่ยังไม่ดับสนิทโดยเกิดการระเบิดทุกๆ 3 ปีครึ่ง และการระเบิดครั้งล่าสุดเมื่อปี 2527 อันดับที่ 9 ภูเขาไฟตาอันจังหวัดบาตังกัสเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ ภูเขาไฟตาอันเป็นเกาะภูเขาไฟที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบตาอันบนเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์มันอยู่ห่างจากกรุงมะนิลาไปเพียง 50 กิโลเมตรเท่านั้น นับตั้งแต่การระเบิดครั้งแรกคือในปี 2115 ภูเขาไฟตาอันก็ได้ระเบิดอย่างต่อเนื่องถึง 33 ครั้งจนปัจจุบัน อันดับที่ 8 ภูเขาไฟอูราวานเกาะนิวบริเตนประเทศปาปัวนิวกินี ภูเขาไฟอูราวานตั้งอยู่กลางเกาะนิวบริเตนประเทศปาปัวนิวกินี มันเป็นภูเขาไฟที่ยังทรงพลังที่สุดในโลกมีการระเบิดครั้งใหญ่ที่แสนสาหัสมากกว่า 22 ครั้ง ตั้งแต่ช่วงปี 2243 และประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงก็ต่างบอกเล่ากันว่ามีการพบเห็นการระเบิดเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยครั้งจนเริ่มชินไปเสียแล้ว อันดับที่ 7 ภูเขาไฟนีรากองโกอุทยานแห่งชาติ ลุงกา อุทยานแห่งชาติวีลุงกาสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกภูเขาไฟนีรากองโก เป็นภูเขาไฟแบบกรวยภูเขาไฟสลับชั้น ปากปล่องของมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่กว้างถึง 20 กิโลเมตรและมักจะมีลาวาอยู่เต็มเปี่ยมเสมอ จนได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบลาวาในปี 2520 ลาวาเหล่านี้ไหลนองออกจากปากปล่องและมุ่งหน้าลงสู่พื้นเบื้องล่างด้วยความเร็ว 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำลายหมู่บ้านใกล้เคียงฆ่าชีวิตและทำให้คนได้รับบาดเจ็บนับหมื่นรายส่วนในปี 2545 การระเบิดของมันฆ่าคนไป 147 ราย และทำให้คนอีกนับแสนกลายเป็นคนไร้ที่อยู่อาศัย อันดับที่ 6 ภูเขาไฟเมราปีเกาะชวากลางประเทศอินโดนีเซีย ภูเขาไฟเมราปีมีความหมายตรงตัวว่าภูเขาไฟมาจากคำว่าเมรุในภาษาสันสกฤตที่แปลว่าภูเขาและอาปีที่แปลว่าไฟมันเป็นหนึ่งในภูเขาไฟ 129 ลูกของอินโดนีเซียที่ยังมีพลังอยู่มากที่สุดคาดการณ์กันว่ามันมีอายุอย่างน้อย 10,000 ปีและเมื่อปี 2553 การระเบิดของมันฆ่าคนไป 353 คนรวมถึงอีก 320,000 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยจากภัยธรรมชาติครั้งนั้น อันดับที่ 5 ภูเขาไฟกาเลรัส ประเทศโคลอมเบีย ภูเขาไฟกาเลรัสตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติกาเลรัส เมืองนาริโน ประเทศโคลอมเบีย นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาวิชาวิทยาภูเขาไฟ ได้ลงความเห็นว่ามันน่าจะระเบิดมามากกว่า 1 ล้านปีแล้ว การระเบิดที่ถูกบันทึกไว้ได้ครั้งแรกของภูเขาไฟกาเลรัสเกิดขึ้นเมื่อปี 2521 และระเบิดอีกครั้งในปี 2531 ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันเป็นภูเขาไฟที่ไม่มีการปะทุใดๆ การระเบิดของมันเมื่อปี 2521 ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีลางสังหรณ์ว่ามันอาจจะระเบิดอีกครั้งในเร็วๆนี้ และที่สำคัญคือมีเมืองชื่อพาโตตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟกาเลรัส ซึ่งมีจำนวนประชากรมากกว่า 450,000 คน อันดับที่ 4 เกาะซากุระ จังหวัดคาโกชิมะ ประเทศญี่ปุ่น เกาะซากุระหรือฉายาว่าภูเขาไฟวิสุเวียสแห่งตะวันออก มันเป็นเกาะภูเขาไฟชนิดกรวยสลับชั้น และยังมีพลังอยู่มาก แต่เดิมเป็นเกาะธรรมดา แต่เกิดการปะทุของภูเขาไฟกลางเกาะในปี 2457 ทำให้ลาวาไหลเชื่อมเกาะเข้ากับแผ่นดินใหญ่ เกาะซากุระมียอดเขา3ลูกได้แก่ ยอดคิตะ ยอดทิศเหนือ ยอดนากะ ยอดกลาง และยอดมินามิ ยอดทิศใต้ ซึ่งเป็นยอดที่ยังคงมีพลังอยู่ในปัจจุบัน และมักพบเห็นการปะทุเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยครั้ง แต่หากมันเกิดปะทะรุนแรงขึ้นมาประชาชนชาวเมืองคาโกชิมะราว 700,000 รายจะตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงทันที อันดับที่ 3 ภูเขาไฟโปโปคาเตเปตีเปเติน ประเทศเม็กซิโก ภูเขาไฟโปโปคาเตเปตีเปเติน ตั้งอยู่ห่างออกไปจากกรุงเม็กซิโกซิตี้เพียง 56 กิโลเมตร และเคยระเบิดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2543 ประชาชนราว 40,000 คน ต้องอพยพหนีตายทันที และขณะนี้มีประชาชนราว 9 ล้านคนอาศัยอยู่ในรัศมีของการระเบิด หากเกิดการระเบิดขึ้นอีกครั้ง มันจะกลายเป็นหายนะอันใหญ่หลวงที่สุดของชาวเม็กซิโก อันดับที่ 2 ภูเขาไฟวิสุเวียส ประเทศอิตาลี ภูเขาไฟวิสุเวียสเป็นภูเขาไฟเพียงแห่งเดียวที่ยังไม่ดับในทวีปยุโรป ตั้งอยู่ใกล้เมืองนาโปลี ประเทศอิตาลี การระเบิดครั้งใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่สุดเกิดขึ้นในวันที่ 24 สิงหาคม 662 เถ้าถ่านและลาวาหลั่งไหลเข้าทับถมเมืองปอมเปอีและเฮอร์คิวเลเนียมทั้งเมือง จนกลายเป็นเมืองโบราณที่ลือกันว่าต้องคำสาปของพระเจ้าจวบจนทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าภูเขาไฟวิสุเวียสน่าจะระเบิดทุกๆ 20 ปี และการระเบิดครั้งล่าสุดคือเมื่อปี 2487 ฉะนั้นหลายคนก็ยังคงหวั่นใจว่าภูเขาไฟอาจจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ อันดับ 1 อุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตน ประเทศสหรัฐอเมริกา แอ่งภูเขาไฟรูปกระจาดใต้ดินเยลโลว์สโตน ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตน ประเทศสหรัฐอเมริกา มันเป็นภูเขาไฟใต้ดินที่ใหญ่และทรงพลังมากที่สุดในสหรัฐ มันอยู่ใต้ดินอุทยานลึกลงไปราว 5 ไมล์ ราว 8 กิโลเมตร ทำให้เกิดบ่อน้ำพุร้อนมากมายหลายพันบ่อในอุทยาน ในอดีตมันเคยปะทุมาแล้วถึง 3 ครั้งเมื่อ 2 ล้านปี 1.3 ล้านปี และเมื่อ 642,000 ปีก่อนตามลำดับ และอายุของอุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนตามหลักทางธรณีวิทยาจนถึงปัจจุบันคือ 640,000 ปี ซึ่งหมายความว่าอีกไม่นานนี้โลกเราอาจได้พบกับสุดยอดภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดก็เป็นไปได้ หากภูเขาไฟเยลโลว์สโตนเกิดระเบิดขึ้นมาอีกครั้งจะทำให้เกิดแรงระเบิดที่มีพลังงานเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ราว 1,000 ลูกในทุกๆ 1 วินาที ผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบราว 87,000 รายจะถูกแรงระเบิดฆ่าในทันที และฝั่งตะวันตกของอเมริกาเกือบทั้งหมด จะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยจากแรงระเบิดของมัน นักวิทยาศาสตร์ลงความเห็นสรุปไว้ว่า การระเบิดครั้งต่อไปที่เยลโลว์สโตนนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน เพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่กันแน่ ก็ขอจบคลิป 10 อันดับภูเขาไฟแสนร้อนระอุที่อันตรายมากที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ